ข้าพระพุทธเจ้า เหล่าศิลปิน วงดนตรีคณะหมอลำเกรียงไกรวิสารศิลป์ ขอแสดงถึงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง กับการเสด็จสวรรคต ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดระยะเวลา ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ ทรงเป็นดั่งแสงแห่งพระเมตตา อันส่องสว่างแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ทรงอุทิศพระวรกายพระสติปัญญาพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อยกระดับชีวิตของปวงชนชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ จะขอประพฤติตนเป็นพลเมืองดี มุ่งมั่น สืบสานพระราชปณิธานเพื่อความมั่นคง และความผาสุกของประชาชนในชาติสืบไป ขอถวายความอาลัยอย่างสุดหัวใจ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ โอ้ยละน้อย โอ้ยละน้ำตาไทยไหลหง ไหลลิ้นลง บ่มีเมื่อว่าสิสู้ ละดวงหัวใจไทยทั่วลา คืนเมื่อฟ้า แผ่นวิมานอาลัยเจ้า พระเมียไทย ใจรวยวิล โอ้ เอ ละนะ ละพี่น้องเอ๋ย หัวใจไทยแทบขาดดินสิ้นพระแม่ของเฮาไป เบิ่งผู้ใดสิมาคือ สิมา คือ องค์พระพันปีหลวงเจ้า ตุลาคม ไทยมองเศร้า น้ำตาไหลย้อยยัง พอปานอกสิแตกมา ไปแล้วพระแม่เฮา ดงพงไพสูญเศร้ากะเอาอังไปนำคน ฟ้าเมืดมนสีสลัวมาเบิ่งมัวเทนอฟ้า พระมาตามาสูญสิ้น กาบลงดิน ห้อยพระแม่ น้ำหวยน้องคองคันเท พระแม่เฮาได้เงืองงามไปแปลงสร้างให้หงเฮือง ทุกข้องกันทุกเรื่องผู้เฟืองเด่นเป็นประจำ น้อมภักดีด้วยความหักบ่มีวันเสียหายสิ้น ศิลปิน พวงข้า น้อมอาลัยการจากลา ของมาตา สมเด็จแม่ บ่มีหยังมาสิเก ให้ขึ้นได้ดอกอีหลี
เออ เออ น้อมดวงใจ หมอลำวงเกียงไกร อะไร แม่ ดุจเทียงแท้แก้วจอมใจ ไทยสยาม เสียงโศกเศร้าเล่าลือทั่วเขตคาม น้อมเสียงลำกราบอาลัย พระพันปี คุณความดีสถิตในดวงใจ ข้า น้อมสำนึกในพระกรุณาอันล้นพ้น ขอพระองค์เสด็จฟ้า ชั้นเบื้องบน ไปเคียงคู่องค์ภูมิพล พ่อหลวงไทย ลอยร่วมใจ อะไร สิ้น วงเกียงไก่อีสานเสียน น้ำตาเลียนโนลน ไหล ยังสถิตอยู่ในใจ น้อมอาลัยสู่แม่ปางเสด็จคืน สู่สวรรค์ ทาลาย โอ้ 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 โอ้ยละนา
ขณะนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนสงบนิ่งเพื่อน้อมแสดงถึงความอาลัยขอเรียนเชิญครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เชิญนั่งครับ มือสิบนิ้วลูกเต้าลูกหลานชาวคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์กราบขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงครับ สำนัก